อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 09.00 น. ถึง 12.00 น. นางทิพวรรณ นันตาสาย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ได้ลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจของเหล่ากาชาด และติดตามผลการปฏิบัติงานของกิ่งกาชาดอำเภอดอยเต่า โดยมีนายเพิ่มศักดิ์ ศรีสวัสดิ์ นายอำเภอดอยเต่า นายกกิ่งกาชาดอำเภอดอยเต่า หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกกาชาดอำเภอดอยเต่า สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอดอยเต่า ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นร่วมให้การต้อนรับดังนี้ เวลา 09.00 น. เยี่ยมผู้ป่วยตามโครงการเยี่ยมผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ พระบรมราชานุเคราะห์ และผู้ป่วยถวายฎีกาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 3 รายดังนี้ เด็กชายภาณุมังกร ป้อปารี โรคลมชัก ออทิสติก หมู่ที่ 1 ตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า เด็กหญิงพิชยา โพคัง หัวใจพิการตั้งแต่กำเนิด หมู่ที่ 6 ตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า นางจันทร์ศรี แก้วผัด โรคมะเร็งดวงตา หมู่ที่ 2 ตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า เวลา 10.00 น. นางทิพวรรณ นันตาสาย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายอำเภอดอยเต่ากล่าวรายงานผลการดำเนินการโครงการ ณ หมู่ที่ 2 ตำบลบงตัน อำเภอดอยเต่า เวลา 10.50 น. ตรวจติดตามผลการดำเนินการตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียนภาษาไทย จังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ โรงเรียนชุมชนบ้านดอยเต่า ตำบลดอยเต่า อำเภอดอยเต่า ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ ส่งมอบชุดฟันสวยยิ้มใสให้แก่เด็กนักเรียนชั้น ป.1 ถึง ป.4 ตามโครงการกาชาดเชียงใหม่ห่วงใย ที่ให้น้องฟันสวยยิ้มใส เยี่ยมชุมชนการเรียนการสอนภาษาไทยให้เด็กในระดับ ป.1 ถึง ป.4 และดูแลเด็กที่ต้องการได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ส่งมอบโรงเพาะเห็ดนางฟ้ากาชาดพร้อมเชื้อเห็ดจำนวน 300 ก้อน วรกิจ มหิทธิ สวัสดิ์ จันทร์เป็ง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน